ณริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง เมื่อหลายร้อยปีก่อน มีพระพุทธรูปลอยมาตามสายน้ำอย่างน่าอัศจรรย์ ผู้คนต่างแตกตื่น พากันไปดู ทุกคนพยายามช่วยกันอัญเชิญขึ้นฝั่ง แต่ไม่มีใครทำได้เลย ไม่ว่าจะใช้แรงเท่าไหร่ เชือกที่ผูกก็ขาด บางคนว่าลื่นจนจับไม่ได้ องค์พระกลับลอยผ่านไปช้าๆ เหมือนไม่อยากให้ใครแตะต้อง จนกระทั่งพระพุทธรูปลอยมาถึงหน้าวัดโสธรในปัจจุบัน ซึ่งในสมัยนั้นยังมีชื่อว่า วัดหิรัญราช ผู้คนพากันมามุงดูด้วยความศรัทธา และหญิงชราคนหนึ่ง ได้จุดธูป9 ดอก อธิษฐานขอให้หลวงพ่อขึ้นจากน้ำ ไม่น่าเชื่อ องค์พระค่อยๆลอยเข้าใกล้ฝั่ง และขึ้นจากน้ำได้อย่างง่ายดาย ราวกับมีพลังศักดิ์สิทธิ์ตอบรับคำอธิษฐานนั้น ผู้คนต่างร่ำลือว่านี่คือหลวงพ่อโสธร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เลือกสถานที่ประดิษฐานด้วยตนเอง ชาวบ้านร่วมกันอัญเชิญหลวงพ่อขึ้นประดิษฐานในวัด ต่อมาจึงสร้างวิหารใหม่อย่างงดงามเพื่อสมเกียรติ และทุกวันนี้ ผู้คนจากทั่วประเทศก็ยังมากราบไหว้ ขอพรให้คลอดง่าย ให้หายป่วย ให้ค้าขายรุ่งเรือง เมื่อสมหวังหลายคนจะมาแก้บนด้วยไข่ต้ม และบางครั้งก็มีละครชาตรีแสดงถวายด้วยหัวใจ หลวงพ่อโสธรไม่ใช่เพียงพระพุทธรูป แต่คือศูนย์รวมแห่งศรัทธา และเป็นหนึ่งในองค์พระที่อยู่ในใจของคนไทยไม่เสื่อมคลาย